ได้ได้ไปตามน้องได้นะ
เฮ้ยพี่กินไลฟ์อยู่เหรอ
ใช่ใช่แต่ไม่เห็นไม่เห็นพี่หันไปละ
เอา
อ๋ออ้าว อยากเห็นว่างั้นเถอะอยากเข้า
สวัสดีครับ
แล้วน้องคอยฟิลให้
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
นี่แนะนำตัวแล้วพี่กินไลฟ์อยู่
ครับ
เพิ่งออกขอลงพัดลมก่อน
สวัสดีครับผมเติ้ลนะครับฝาก
สวัสดีครับ ผม First One ครับ
ฝากตัว ด้วยครับ
<laughs> แต่จริงๆไม่ต้องแนะนำตัวเพราะทุกคนในนี้รู้จักหมดแล้ว
อุ้ยจริงเหรอ
ใช่ใช่ไหมทุกคนรู้จักหมดแล้วใช่ไหมนี่ไงพี่เติ้ล
เฮ้ย
นี่ คนดูแค่พันสอง
โอ้โหเยอะไปป่ะพี่กิน
พี่เติ้ล ไม่เยอะไม่เยอะก็มีน้องมากันก็เลยเยอะเลยนี่เอ็นดูน้อง
ไม่จริง
คนดูเยอะมากเลยอ่ะ
จริง
จริง
เดี๋ยวรอเรื่องนี้ on air คนคนก็จะตามน้องเยอะกว่าพี่ละค่ะ
อุ้ย
ไม่จริง
ไม่จริง พี่กินคนตามสิบกว่าล้าน
เวอร์เวอร์เวอร์เอาตรงไหนรวมกันยังไม่ถึงเลยทุกช่องทางเนี่ย แหมก็เวอร์ไป ไปตามน้องได้นะคะที่อจอนะแต่กินก็ไม่รู้อจอน้องคืออะไรแต่ว่าไปตามได้
TikTok ก็ตามได้
อ่ะ TikTok อ่ะ TikTok น้องชื่ออะไรอ่ะ
TikTok ชื่ออะไรคะ
First One
เฟิร์สวันภาษาไทยภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษครับ แต่ว่าจำไม่ได้ว่าเป็นจุดหรือเป็นเป็นขีด
อ่ะงั้นไม่ต้องตามจ้ะจำไม่ได้ยอกยอกยอก
เอ้ย
ให้โอกาสน้องหน่อยนะคะ
ผมขอดูเปิดดูแป๊บหนึ่งได้ไหม
ได้ได้
ขอหนูขอโอกาสหน่อย
รอกัน
เปิดวาร์ปเปิดวาร์ปน้อง เนี่ยมีแต่คนบอกว่าอยากดูอยากดูอยากดู
TikTok ผมชื่อ What If Hub ครับ
เฮ้ย
ฮะ
อันนั้น TikTok พี่
<laughs> First First One underscore W N K ไปติดตามได้นะครับ
นี่เราตั้งตั้งชื่อเองเลย มาให้ทุกคนดูไหน
ไหน
เปิดดิเปิด
เปิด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 
เปิดเปิดเปิดจอเลย
เปิดจอ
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 เปิดจอ TikTok เลย คนจะได้ตาม
เขินอ่ะผมเปิด What If ได้ปะ
เรามาเปิดพี่ ทำไมล่ะ
เอ้า
ก็ตามทั้งคู่เลย ตามน้องทั้งคู่เลย
อย่า
อย่า
สองคนนี้ร้องเพลงเพราะนะทุกคน
โอ้ย
โอ้ย
กินเคยได้ยินเขาร้องเพลงอยู่เพราะว่ากินอีกเพราะ
ขอบคุณครับ
เขามีเพลงด้วยนะ
อะไรถึงมาร้อง
TikTok ผม
นี่ TikTok น้อง
เขามีเพลงด้วยนะไปตามกันได้
มีเพลงด้วยนะครับ
อะไรวะ
ชื่อเพลงว่า
เฟิร์สวันนี่ไงเฟิร์สวันเฟิร์สวันเลย
ชื่อเพลง ชื่อเพลงว่า First
เขาเพิ่งออกซิงเกิลใหม่
ชื่อเพลงว่า First Love
นี่
ไปฟังได้ครับผม ทุก streaming platform
เยอะแล้วอย่าลืมให้พี่ๆนักแสดงสิทธิ์
ทุก streaming platform นะคะ
จะดูเอ็ม
ซอฟเทลนะจ๊ะ
วีได้ที่ ดี เอ็มดี Music
ดี เอ็น ดี Music นะคะดี
มีท่าเต้นไหม TikTok มีท่าเต้น
เอ็น ดี
ฮะไม่มี
ไหม
First Love ร้องไงคะร้องไง
ร้องไงเร็วไปร้อง
ฮะ
ร้องให้ฟังหน่อย
เร็วร้องให้ฟังหน่อย
พี่กินเอ้า
ร้องให้พี่กินฟังเร็ว
เอ้ยเขิน
พี่
เดี๋ยวพี่กินจะไป
ว่ะ
เติ้ล
ฟัง
มันมีอยู่อีกกระเป๋าหนึ่งอะอยู่บนรถพี่เอสใน
ใช่ใช่ เดี๋ยวจะเอามาร้องให้
ได้
กระเป๋าของหนูดีอะ
ไม่เอาคือเอ้ยพี่กินร้องนะ
เออเดี๋ยวร้องร้อง
ยกลงมาเลยก็ได้นะที่เหลืออยู่
แต่ตอนนี้ร้องไม่เป็นเพราะยังไม่ร้องให้ฟังเนี่ย
เออร้องให้พี่กินฟังก่อนพี่จะได้จำแล้วก็จะ
รถเข็น
เอาร้องยังไงพี่เติ้ลร้อง
ร้อง
พี่ส้ม
First one you are my
แล้วขอ
ขอโทษ
first love แล้ว
ฟิลฝั่งนี้
First one you are my first love
มันมีอยู่ในกล่องรถ
นี
นี่
เข็นแล้ว
ร้อง
่
ก็
รอบเดียว
ต่อสิ
อยู่ในกระเป๋าของ
เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
ไม่ติด
หนูดีอะ
ไม่ติด ฉันร้อง
ไม่ติด
เอาเอา
เพลงมากี่เพลงแล้วไม่ติดเลย
เอา
โอ้มี
ติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวเดี๋ยวเฟิร์สเก็บไง เดี๋ยวเฟิร์สวันเขาเก็บมามาเก็บตังค์ผมไง
กระเป๋าหนูดีมาเลยนะมีสารพัดลึกอยู่ในนั้น
ไม่ติดไม่ติดไม่ติด
เออ First Love First Love ใช่ไหม
ได้จ้า
ได้ครับฝากเพลงด้วยครับ
ฝากด้วยนะคะ เพลง First Love นะคะ ไปตามน้องได้ไปตามได้ แล้วของอ่ะกลับ
กลับบ้านเหรอ
น้ำปิงวันนี้แล้วน้ำปิงวันนี้แล้ว
บ้านเนาะ กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
นี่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 
เอ้ยพี่กินไลฟ์แล้วคนดูเยอะมากเลยอ่ะ
เท่าไหร่อ่ะ
ไม่เยอะไม่เยอะพันสาม
เมื่อกี้กี่กี่แสนนะฮะ
แสนสอง
โอ้
ไม่ประมาณห้าล้านเมื่อกี้
โอ้โ
โ
ใช่
หเยอะกว่าอีก
ห
บายบายปิงเจอกัน
เอาแล้วปิงยังไง ปิงไม่ไปเหรอ
กอดทำไมไม่กอดฉันบ้าง
อ๋อนี่กอดกอด
เห็นไหมล่ะงงไหมพี่กิน
เจอกัน
อะไรกันวะ
เจอกันเจอกัน
เจอกันค่ะพักผ่อน
พักผ่อนพักผ่อนครับ
พักผ่อนทุกคนนะคะกินกลับกินก็จะไปแล้วเหมือนกัน
ไม่ไม่ไม่
เหรอ
น้ำปิงนอนแถวนี้ไงกลับเลย
นอนใคร
ทำงาน
อย่าให้รู้นะ
ยันไข่ต้มคืออะไรวะ
พูดไม่ได้
เจตนาจัดการเห็นเห็นกีฬาซินอนกับใครไม่รู้นะลูก
ก็
น้อง
ทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
น้องค้างคืนเหรอค้างที่นี่ใช่ไหมเออเออเออก็ดีแล้วนอนที่
ไกลคอนโดใช่ครับ
ทำไมเธอทำอย่างนี้กับเราอ่ะ
นี่ไปเลย เป็นพี่พี่ก็นอนแถวนี้แหละ
ไปกลับดีกว่า
เจ
พรุ่งนี้มีถ่าย
ไปเถอะ กลับละ
ดเราแค่
สวัสดีครับพี่
เราแค่ค้างคืนแถวนี้บ๊ายบาย
สวัสดีครับ ว่าผมลืมอะไรไหมเนี่ยเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะผมขอตามหาถุงยางก่อน
อ้าวหนูไม่กลับแล้วลูก
ตามหาถุงยาง
อ้าวกลับกับเติ้ลเฟิร์สดิ
ไข่ต้มคืออะไรอ่ะ
ได้บอกพี่มุกเร็วเขาเรียกถามพี่มุกว่าได้ไหม
อ๋อเหรอ
กลมๆเหมือนไข่ต้ม
เอาจริงเหรอน่ารักอ่ะอ๋อมีฉายาว่าไข่ต้มเหรอ
ครับเขาบอกว่าหนูเหมือนไข่ต้ม
ก็น่ารักนี่นะ
ไปพูดให้น้องหน่อย
นี่ก็ว่าเอ๊ะทำไมเรียกไข่ต้มไข่ต้มกันวะ
ไปแล้ว
ภรรยาผู้ว่า คืออะไรวะ อะไรน้ำปิงอธิบายดิ ภรรยาผู้ว่าคืออะไรอ่ะ
ภรรยาผู้ว่าเหรอครับคืออะไรอะครับนี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เพราะว่าเขาบอกว่า
ภรรยาผู้ว่า
คู่เก่งน้ำปิงเป็นแบบว่า
เอามาแค่หัวเอามาแค่หัว
วายให้วายแบบดูแบบ
อันนี้คือเก่งที่มาแต่หัว
เหมือนผู้ว่ากับ
พี่นัทสวัสดีค่ะ
ภรรยาผู้ว่า
พี่นัทสวัสดีค่ะ
ภรรยาผู้ว่า
น้ำปิงกับเก่งสวัสดีพี่นัทเร็ว
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
พี่นัทเป็นเป็นเทพเป็นเทพนี่นี่พี่นัทน่ารักมาก
พี่นัท
พี่นัทเพิ่งให้กวางไปพี่นัทให้เอ็นดูน้องๆนะคะ
พี่นัทครับขอหนึ่ง universe แล้วก็ไม่ก็เป็นปลาวาฬหนึ่ง
จริงเหรอ ยูนิโวนี่คือใหญ่สุดเหรอ
ใช่ไหมก็เป็นปลาวาฬหนึ่ง
จริงเหรอ ยูนิโวนี่คือใหญ่สุดเหรอ
ใช่ไหม
ใช่เยอะใหญ่สุดเยอะมาก
ชื่อมันจะลอยใช่ไหม
แม่ชื่อ
ใช่
มันจะเป็นเอฟเฟกต์ใหญ่
ไม่ได้หรอ น้องๆไม่เคยเห็น universe เลยค่ะพี่นัทเราลองสักหนึ่งไหมคะ
แล้วแล้วถ้าลอยนี่คือยังไง
หนูหยอกหนูหยอก
อืม
ลอยคืออะไรวะ
ลอยที่แบบมันเป็นรูปไอ้ TikTok อะไรแบบนี้
ก็นั่นไง
ก็นั่นแหละ
อ๋อเหรอ
นั่นแหละ
ที่มันมีดนตรีมีคนเล่นดนตรีใช่ไหมอันนั้นแหละ universe
ที่มันขึ้นทุกไลฟ์ของทุกคน
แกก็ส่งให้เราดิอันนั้นอันนั้นคืออะไร
ไม่รู้
universe ไง
อ๋อเหรอ
เออวันหลังเก่งก็มาส่งให้น้ำปิงน้ำปิงก็มาส่งให้พี่พี่ก็ส่งให้เก่งนี่ไงแล้วก็ส่งวนๆกันไปอย่างงี้อืม
ได้ ได้พี่ลำพึง ทุกภพทุกชาติไป
เอาวีเอาวีเอาวี
เขาว่าไงมาอ๋อพรุ่งนี้
พี่นัท